ครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านสวนของผมนะครับ ก็จะมีต้นยางนาที่เราปลูกเอาไว้ครับ ยางนาก็ประมาณสัก 2 ปี 8 เดือนนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ปลูกเป็นแนวยาวครับ ต้นยางนา ไม่รู้ว่าจะโตไวหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ต้นนี้ก็ประมาณ 2 ปี 8 เดือนนะครับ เกือบ 3 ปีแล้วครับ ทางนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าของสวนบ้านสวนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ มีต้นยางนา ก็มีมะพร้าวที่ปลูกแซมๆกันไว้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนยางครับ ก็ตอนนี้พี่สาวเขาก็เป็นคนกรีดยางก่อนนะครับ ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นบ้านของน้องสาวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวนทางเข้าบ้านสวนของผมครับ